สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้ผมจะพามาดูการแต่งเรืออีกอย่างนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ เรื่องการแต่งเรือผมได้ทำ renovate เรือทั้งหมดใช่ไหมครับ ขัดสีขัดอะไรแต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งคนซื้อเรือแล้วเนี่ย จะต้องอยากติดมากๆ มันก็คือเครื่องเสียงนะครับ คนติดเครื่องเสียงในเรือนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับหนึ่งคือเครื่องเสียงเอาเครื่องเสียงรถ มาใส่เรือ กับอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องเสียงสำหรับเรือโดยตรง นั่นก็คือเครื่องเสียงเกรดมารีนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะติดเครื่องเสียงเกรดมารีนนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูความแตกต่างระหว่างเครื่องเสียงรถกับเครื่องเสียงเรือนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวดูกันว่าเสียงออกมาเป็นยังไงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราคุยกับช่างว่าวันนี้เขายกชุดไหนมาติดลำนี้นะครับลำนี้เป็นซีเล เอส แอล เอ็กซ์ นะครับสองเก้าศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องเสียงเก่าก่อนนะครับ เครื่องเสียงเก่าลำนี้จะถูกเก็บไว้ในห้องน้ำนะครับ ซึ่งมันจะกันน้ำนะครับ ก็คือจะไม่มีน้ำหรือมีอะไรเข้าไปอยู่ด้านในอ่ะดูเครื่องเสียงลำนี้นะครับ ไหมครับ จะเป็น player นะครับ แล้วก็ จะเป็นกล่อง ซี ดี นะครับ ยังเป็นกล่องแบบหลาย ๆ ตลับอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีบลูทูธนะครับ เดี๋ยวรุ่นใหม่จะเป็นบลูทูธละ นะครับ ซี ดี ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ สมัยนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน เดี๋ยวคุยกับช่างก่อน เดี๋ยวเราคุยกับช่างก่อนว่า วันนี้เขาติดชุดไหนให้เรานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกรดมารีนนะครับ ของอะไรครับยี่ห้อ
อ่าเป็น FUSION ครับผม
เป็น FUSION
ครับผมแล้วตัว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวยังไงครับ ผมจำได้มันมีหลายรุ่น
ใช่ครับตัว FUSION จะมีหลายรุ่นแต่ตัว player ตัวเนี้ย
อืม
จะเป็นตัวตอนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ FUSION จะชื่อว่า
อ่า
Apollo เป็นตระกูล Apollo ครับ
อือฮึ
ก็จะมี เจ็ดเจ็ดศูนย์ หกหกศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ
อ่าฮะตัวนี้มีกล่องเขาเรียกอะไร กล่องใส่ฮาร์ดดิสก์ข้างในหรือเปล่า
อ่าไม่มีครับ
ไม่มีนะเพราะผมจำได้ว่าผมเคยซื้อ ให้ลูกค้าไปทีมันจะมีกล่องอยู่ด้านใน
อ่านั้นจะเป็นพวกยูนิยูนิยูนิบ็อก
อ่า
อ่าครับแต่ตัวนี้จะไม่เป็นแล้วจะเป็น front เปล่าๆเดี๋ยวผมให้ดู
อืม อ่าฮะ
จะเป็นอ่าสมัยใหม่ครับสมัยใหม่ก็จะ เน้นบางกลมกลืนไปกับเรือเลย
อืมโอ้ เล็กนะ
ใช่ครับส่วนที่เราจะเห็นจริงๆก็จะมีแค่ตัวหน้าบางครับ
อืม นี่นี่เพราะตัวนี้จะอยู่ข้างในนี้
ใช่ส่วนทั้งหมดจะอยู่ข้างในครับจะมี
อืมแล้วก็จะดูดูความบางนะครับ มันจะแทบเรียบไปกับ เรียบไปกับไอ้
ตัว
ตัวไอ้ที่เราติดอะเขาเรียกอะไรอะอืม
ครับผม พวกแผ่นอะคริลิกหรือแผ่นอะไรที่เป็นตัว
อ่า
อ่าอยู่ที่คอนโซลเรือครับจะเรียบไปกับคอนโซลเรือเลย
อืม ผมต้องบอกก่อนว่าความแตกต่างของ วิทยุแบบนี้กับ ของรถนะครับ อีเนี่ย มันสามารถโดนละอองน้ำโดนอะไรได้นะครับ เคยมีนะ ที่ไอเด็กเรือเอาน้ำราด
ครับผม
ก็ยังอยู่ได้ไม่พังนะครับแต่ถ้าเป็นของรถเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ทีสองทีแล้วไปทันทีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาติดอันนี้ นี่คือข้อสำคัญของเกรดมารีนอ้ออีกอย่างหนึ่งครับ ขอดูลำโพงนิดได้ไหมครับลำโพง
ได้ครับผม
ลำโพงก็เกรดมารีนก็มีอีกนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมจะให้ดู
ผมให้ดูอ่ะเอาดูลำโพงเก่าก่อน
อ่าโอเคครับโอเคอันนี้คือลำโพงเก่าที่อยู่มากับเรือนะครับ
เออลำโพงเกรดมารีน ข้อสำคัญของมันนะครับ อีตัวเนี้ยผมไม่เรียกไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะไอเนี่ย มันจะต้องเป็นพลาสติกนะครับ บางทีถ้าเป็นของรถแล้วก็ราคาถูกๆ มันจะเป็นกระดาษ
ครับผม
ใช่ไหมครับ ถ้าโดนน้ำกระดาษมันก็เปื่อย มันก็พังนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อลำโพง ถ้าไม่ใช่ของเกรดมารีนก็ถ้าจะเป็นของรถต้องไปซื้อแบบเป็นพลาสติกนะครับ อย่างตัวนี้ก็ยังเป็นพลาสติกนะที่ผมดู เห็นป่ะ มันจะเป็นพลาสติก ให้ซูชิอุ้ยมันเปื่อยขนาดนี้มันเก่าแล้วนะ จริงมันควรจะเหนียวกว่านี้นะ อ่ะ มันจะเปื่อยๆ มันจะบางๆ อันนี้เรามาดูของเกรดมารีนของยี่ห้อ FUSION ครับ เซตนี้เป็น FUSION ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับเป็น FUSION ทั้งหมดครับ
อ่า
ตัวลำโพงของ FUSION เองก็จะมีหลายหลายแบบ
อืม
ในแบบที่เรามาวันนี้เป็น signature เป็นแบบ อาร์ จี บี ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้ใช่ครับ
เปลี่ยนสีได้อ่ามีสีอยู่ในลำโพง
ใช่แล้วก็อย่างที่เห็นครับว่าจะมีตลอดเลยว่าเป็น ไอ พี เอ็กซ์ หกสิบห้า
อืม ก็คือกันน้ำ
คือมั่นใจว่ากันน้ำแน่นอนครับแล้วก็เป็นอ่า
อ่า
proof ที่เป็น marine grade เพราะไอ
อืม
พี เอ็กซ์ มือจะมี ไอ พี เอ็กซ์ ที่เป็นน้ำแต่ก็ไม่ใช่น้ำทะเลแต่ว่าถ้าแบบนี้เป็นน้ำทะเลครับ
อ่า อืม อืม
ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างตัวที่เห็นนะครับ
อืม
ตัวลำโพงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือเนี่ยตรงนี้สามารถโดนน้ำได้หมดเลย
อืม อืม
ที่อยู่ใน front ด้านหน้าแล้วก็ดีไซน์สวยงาม
อ่าฮะ
แล้วตรงนี้ครับจะมี แอล อี ดี ซึ่งเป็นอาร์
อืม
จี บี สามารถเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมครับ
อืม
สายสีก็จะประมาณเท่านี้เลยครับ
อืมอ๋อ ตัวนี้มันจะมีเสียงแหลมด้วย
เสียงแหลมอยู่ตรงกลางใช่ครับแล้วตรงนี้เป็นเบส
อ่าฮะ เดี๋ยวมาดูในนี้ครับ มาดูไอ้แผ่นที่ผมว่า เห็นไหมครับ ดูเป็นลาย มันจะคล้ายๆเคฟล่าอยู่ มันมันจะไม่เหมือนอีเมื่อกี้นะครับพลาสติกบางๆ อันนี้มันจะดูแข็งแรงกว่า
แล้วก็ตัวสายนะครับเขาจะมีหุ้มปอกหุ้มฉนวนอยู่ตลอด
อ๋อ โอเค ผมนึกออกแล้ว อีเนี่ยคือสายคือสายของสี
ของสีใช่ครับ
อีเนี่ยคือสายของเสียง
ครับ
อ๋อ ถึงว่าทำไมมาน้องบอกติดยาก เพราะแม่งมีไอ้นี่มาด้วย
ต้องมีนี่หกสีใช่ครับ
<laughs> โอเค เก็ต
ก็คือหกสีก็คือต้องมีเส้นสายไฟหกเส้น
อ่า แล้วก็ลำนี้นะครับ มันจะมี power มีอะไรอย่างนี้อยู่อีก เดี๋ยวผมให้ดู power เก่าก่อน
ใช่ครับ ใช่โอเค
อย่างนี้นะครับ ด้านในนู้นจะเป็น power แล้วก็จะมีแยก channel อีก อีกชุดนะครับ อีกชุด อ่า เดี๋ยวทั้งหมดจะมาติดตั้งใหม่ทั้งหมดเรารื้อของเก่าออกทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอมโอ้ยให้แอมสองตัวเลยเหรอ
ใช่ครับพี่เขา request เองครับใช่เจ้าของเขา
ต้องการแอมสองตัว
request เอง
อ๋อ อยากตืด
ใช่คือเขาได้เขาสั่งไว้หมดเลยเพราะพี่เขาเป็นคนเลือกเองครับอย่างตัวเนี้ยหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ไม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็นสี่
อืม อืม
channel
อ่า
ตัวนี้จะเป็นห้า channel
อืม
โดย channel หนึ่งเนี่ยครับจะได้หนึ่งดอก
อืม
แต่หนึ่งดอกหมายถึงดอกของตัวลำโพงนะครับแต่ว่า
อืม
Signature เนี่ยอย่างที่เขาเขียนไว้ว่าสี่ channel เนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง channel เนี่ยจะจองเป็น sub
อือฮึ
และที่เหลือสาม channel จะกลายเป็นอ่าตัวดอกครับเดี๋ยวผมให้ดู
อืม
ให้ดูที่ตัว Signature ดีกว่าหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับก็คือเงามาเลยครับ
อืม สวยงามมาก
ใช่นี่ครับแบบสะท้อนคนถ่ายได้เลยครับ
อืม สวยมาก
ใช่
อยากรู้ราคาใช่ไหมครับ รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวรู้ราคากัน
อย่างตัวเนี้ยก็จะบอก
อืม
บอกชัดเจนนะครับว่าเป็นโซนหนึ่งเป็น R เป็น
อืม
โซนสองโซนสามโซนสี่อย่างตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เป็นตัวสี่
อืม
channel ใช่ไหมครับพี่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเอาสี่
อืม
channel เนี่ย
อืม
มาขับ speaker
อืม
หมายความว่าเขาจะมาขับตัวเจ็ดนิ้ว
อืมฮึ
ก็ตัวนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าไม่มีเขียนว่าเป็นโซนที่เป็น R sub
อืม
จะเป็นโซนหนึ่ง R โซนหนึ่ง L ก็คือโซนหนึ่งซ้ายโซนหนึ่งขวาครับแล้วก็โซนสองโซนโซนสองซ้ายกับโซนสองขวาเดี๋ยวเราไปดูตัวที่มันมี
อืม
sub ในตัวเดียว
เดี๋ยวก่อนไปดู sub ในตัวผมต้องอธิบาย คนดูก่อนเรื่องโซนนะครับ
โซน อ่า
วิทยุของ FUSION เนี่ย ในตัวเมนูมันจะมีแบ่งโซน แล้วก็จะมีปรับเสียงของแต่ละโซนด้วยนะครับ ก็คือโซนหน้า โซนหลังโซนกลางโซนอะไรเนี่ยมันจะมีอยู่ในเนี้ยนะครับ
ครับผม
ว่ามันจะปรับละเอียดได้อีกทีหนึ่งคือเราจะปิดโซนนี้เพื่อจะไปเปิดโซนนู้นเพื่อจะให้ตรงนี้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปรับที่ตัวเครื่องเล่น
ใช่ครับก็เดี๋ยวผมพูดเสริมหน่อยแล้วกันครับอย่างตัวเนี้ย
นะครับ อืม
จะมีสี่โซนครับ
อืม
โดยสี่โซนเนี้ยพี่เขาก็อย่างลำนี้ใช่ไหมครับพี่เขาจะแบ่งคือพี่เขา request เลยเพราะเขาศึกษามาแล้วว่า
อืม อืม
ตรงหน้าเรือสุดจะให้เป็นโซนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เถิบลงมาครับจะมีลำโพงอีกสองก็จะเป็นโซนสอง
อ่า
และตรงท้ายสุดจะเป็นโซนสามใช่แล้วโซนที่สี่จะเป็น sub ใช่ครับ
โซนสามแล้วก็ โซนสี่เป็น sub อ่าว่าแล้ว
ใช่คือเขาวางคือพี่เขาวางแผนในการอ่าซื้อของแล้วรู้ว่าจะติดยังไง
อืม อืม
ส่วนคนที่มีเรือแต่ไม่รู้ว่าเราเรือเราเนี่ยต้องมีกี่โซนมีกี่ player มีกี่อะไรเราแนะนำใช่ครับ
อืม อืม มัน มันอยู่ที่ขนาดของเรือ อย่างสมมุติว่าเรือยอชต์อย่างเงี้ย
ใช่
เวลาแบ่งโซนก็ข้างเป็น flybridge ก็จะมี
ใช่ครับเป็น flybridge จะเป็นโซน flybridge
ก็เป็นด้านโซน flybridge โซนข้างล่าง
ใช่เป็น cockpit
อ่า แล้วก็โซนข้างหลัง
หรือว่าจะเป็น cabin อะไรเงี้ยเขาจะแยกไว้เลยครับใช่
อ่า นะครับ นี่คือการแบ่งโซนของเรือนะครับ แต่ว่าเราก็เอามาใช้กับเรือเล็กอย่างนี้ครับ
ได้ได้เช่นกันครับใช่ครับ
อืมได้เช่นกันนะครับ โอเคมาดูต่อไป
ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวใหญ่ใช่ครับถ้าเป็นตัวห้า channel ขึ้นไปเนี่ย
อ่าฮะ
จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้ครับเขาจะแยกไว้เลยว่าชื่อว่าโซน sub
อ๋อ จะมี sub โดยเฉพาะเลย
ใช่จะมีโซน sub โดยเฉพาะเลยซึ่งถ้าตัวสี่
อืม
channel ก็จะเป็นอ่า โซนหนึ่งโซนสองโซนหนึ่งโซนสองใช่ครับ
อ่าเมื่อกี้เมื่อไอตัวเมื่อกี้ยังไม่มี sub
ใช่แต่ตัวเนี้ยจะมี
อืม
sub
อืม
เรือลำเรือลำนี้มีหนึ่ง sub อยู่แล้วถูกไหมครับเขาก็เลยเลือกตัวนี้เพราะฉะนั้น
อืมอืม อืม
ถ้าถามผมว่าเรือหนึ่งลำหนึ่ง sub
อืม
กับสี่ดอกก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยครับ
อืม
จะ control หมดเลย
จริงๆแล้วมันแค่ตัวเดียวก็พอตัวนี้
ใช่ครับแต่ว่าลำนี้พอดีเป็นหกดอก
นะครับ อืมตัว player ตัวเก่านะครับมันอยู่ในห้องน้ำแต่ตอนนี้ตัวใหม่ซึ่งมันตัวเล็กลงใช่ไหมเราจะมาติดข้างนอกนี้
ครับผม
มันจะได้ control ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้คือรีโมทเก่าเดี๋ยวเราจะเอาออกแล้วก็
นี่ template ใหม่
อ่า template ใหม่จะมาแปะ
ใช่
มันจะดูล้นๆนิดนึงไหม
ล้นครับผมกลัวแค่ต้องแกะดูว่าตรงนี้มีอ่าการเจาะหรืออะไรข้างหลังหรือเปล่าใช่ครับ
อืม ใช่เพราะแต่จริงแล้วรีโมทพวกนี้เดี๋ยวนะผมดูนิดนึง
จริงๆไม่มีมันอยู่แค่ตรงกลางใช่ครับ
มันมันจะมีแค่สายอ่ามันจะมีตรงกลางแค่สายเข้าไปอย่างเดียว
ครับ
อ่ามันจะไม่ได้เจาะเป็นรูใหญ่นะครับอันเนี้ย อืมเดี๋ยวเราลองดูว่าจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราแกะนี่ออกมาก่อน
ใช่เดี๋ยวเราลองดูครับผม ครับ
อันนี้คือ sub เก่าใช่ไหมครับ sub เก่าที่มันกี่นิ้วครับ
คิดว่าเป็นสิบเหมือนกันครับ
เป็นสิบเหมือนกันครับตัวนี้ก็คือสิบเหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะใส่ที่เดิม
ใช่เป็น standard ใช่เป็น standard อยู่แล้ว ใช่ครับ
เพราะน้องเขาขี้เกียจเจาะใหม่
<laughs>
อ๋อ sub นี่มีให้สองหน้ากากด้วย
ใช่ครับเป็น
จะเอาดำหรือจะเอาขาว
ขาวหรือดำใช่แล้วแต่
โอ้แงะดิ้งนะผมจับอ่ะ
ต้องหมุนครับต้องหมุน รบกวนจับหน่อยโอเคครับ
อ่ะ อืม
แต่เหมือนกัน
อืม อืม อ๋อ sub มันไม่มีแสงใช่ไหมอันนี้
ใช่ตัวนี้ไม่มีไฟครับก็เลยลดน้ำหนักเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
แสงไปเพราะว่าพอดีตัวลูกค้าบอกว่าตัวนี้จะอยู่ใต้เบาะ
อืม อ่าไม่
ซึ่งเราไม่ได้โชว์ไฟอยู่แล้วใช่ครับ
ไม่ได้โชว์ไฟโอเค อ่ะไปลุยต่อครับ
ได้ครับ
ครบหมดนะครับทั้งเซตทั้งเซตไหมทั้งเซตแล้วเนาะมาเดี๋ยวเราติดตั้งเดี๋ยวให้น้องเขาติดตั้งนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็ดังเล่นต่อไปลุยเลยครับน้อง
ครับผม ครับ
ซึ่งวิทยุตัวนี้นะมันเป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ผมก็ไม่มั่นใจว่า เอ็กซ์ เจ็ด มันหมายถึงอะไรแต่ว่าถ้าพวก iPhone อะไรพวกนี้มันจะเป็น ไอ พี หกแปด หกเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะกันน้ำได้สามสิบนาทีลงน้ำไปลึกเท่าไหร่อะไรเนี่ย แต่เราไม่ต้องสนใจมันเพราะว่าคงไม่มีใครเอาไอ้นี่ไปจุ่มน้ำนะครับนอกจากเรือจมนะฮะอ่ะต่อไปถ้าสมมติว่าสมาชิกบอกตัวนี้มันแพงแล้วแล้วเขาอยากได้ถูกๆเขาไม่ได้อยากได้แพงเนี่ยจะทำยังไงนะครับอยากติดเครื่องเสียงแต่ไม่ได้อยากใช้งบประมาณเยอะๆนะครับ วิธีกันน้ำ ของตัว front ซึ่งจะอยู่ข้างนอกเรือมันก็ยังมีอีกวิธีนะครับก็คือใช้ cover นะครับมันจะมี cover กันน้ำเป็นฝาปิด ที่จะกันน้ำนะครับซึ่งตัวนี้มีขายที่ผมนะครับซื้อได้ เดี๋ยวเราดูเขาติดตั้งกันต่อ ช่างครับคิดว่าวันนี้จะเสร็จไหมครับ
ไม่น่าครับ
ไม่น่าใช่ไหมคือลำโพงยังไม่ได้ข้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังมุดอยู่เลยใช่ไหม
มันต้องรู้ทางเดินสายก่อนถึงกล้าติดลำโพง
อืม
ใช่ถ้าติดไปแล้วเดินสายไม่ได้เดี๋ยวมันนั่น
ก็คือคืนนี้จะนอนในเรือนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
นี่คือกลับพัทยาหรือว่าหาที่นี่นอนครับ
เดี๋ยวคุยกับ
เฮ้ยแต่ว่าหนีเมียมาแล้วไหนๆหนีเมียมาแล้วผมแนะนำโอเชียนนะตรงเนี้ย
ครับผม
ไม่ใช่โอเชียนมารีน่านะโอเชียนอาบอบนวดตรงเนี้ย
อ๋อ ผมเคยอ่านพันทิปอยู่ครับ
อ๋อดูรีวิวมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สมมติเมียถามว่านอนที่ไหนคืนนี้นอนโอเชียน
อันนี้
เมียก็คิดว่านอนอยู่พัทยา แอมนี่เราเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมตอนตอนแรกอยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับ จะย้ายมาฝั่งนี้หมดเลย
อ่า เราจะย้ายมาฝั่งนี้หมดเลยมีเหตุผลอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ เพราะว่า
ขี้เกียจเดินสาย
player ย้ายมาฝั่งนี้ครับ
อ๋อเออใช่
ใช่ player ย้ายมาฝั่งนี้ ของเก่า player อยู่ฝั่งนี้ก็เลยต้อง
อ่า อ่าอ่าใช่เพราะว่าให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมว่า
ใช่
player ตัวเล่นมาอยู่ในห้องน้ำมันคืออยู่ฝั่งซ้าย
จะอยู่ในห้องน้ำ ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้ player เรามาอยู่ที่
ฝั่งคนขับ
ที่ไอ้นี่ฝั่งคนขับแล้ว
ครับ เราก็เลยย้าย
อ่าเพราะฉะนั้น
amp ตาม
แอมก็ต้องตามไปด้วย
ครับผม
โอเค เนี่ยครับด้วยความกว้างใหญ่ของยี่สิบเก้าฟุตนะครับคนลงไปได้ทั้งคนเลยครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น วันนี้เป็นวันที่สองนะครับสำหรับการทำเครื่องเสียงบนเรือซีเลสองเก้าศูนย์ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูช่างนะครับว่า ช่างของเราเมื่อวานเนี่ย จากการไปที่โอเชียนแล้ว รีวิวกับของจริงนี่เหมือนกันไหมครับ
เอาเลยนะพี่
โอเชียนนี่รีวิวที่ดูรีวิวมากับของจริงนี่เหมือนกันไหมครับเมื่อวานตกลง
ก็น้ำน้ำใสดีครับ
น้ำใสใช่ไหมครับ
ใช่
โอเชียนไหนครับ
โอเชียนแถวๆเนี้ยพี่
แถวแถวนี้ใช่ไหมครับน้ำใสแล้วอุ่นไหมครับยังอุ่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ อุ่นครับมี
แล้วเด็กเป็นยังไงครับเด็ก
เด็กไม่รู้ครับ แต่เครื่องอาบน้ำหอมดีครับ
เด็กไม่รู้ไม่กล้าบอกเลยครับ คือเมื่อวานเขาโดนแซววันนี้เขาเลยเอายานแม่มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับยานแม่กัน มาเรามาดูนะมานั่งดูยานแม่นะครับ ยานแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอายานแม่มาด้วย ยานแม่เนี่ยจะทำให้ทุกคนรู้นะครับว่าราคาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ มากดมาเลยยานแม่
มาเลยค่ะ
แต่ว่าผมเคยเขาเคยเสนอราคาใบเสนอราคาอยู่ที่ผมมีนะ
ตัวเครื่องเสียงนะคะ
อ่าฮะ เอาตัวเครื่องเสียงมา อ่าเดี๋ยวนะผมผมแยกเป็นตัวให้ดีกว่านะครับเพราะว่าบางคนก็จะติดไม่เหมือนกับ
แบบ
ชุดของลำนี้นะครับ เอาเอาเป็น player ก่อนดีกว่าเครื่องเล่น
เครื่องเล่นนะคะ อาร์ เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เป็นระบบเอ่อ
touch screen
ทัชสกรีน
อ่าหน้าจอเป็น touch screen หมดแล้วนะครับไม่มีปุ่ม
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพัน
แล้วก็ลำโพง หก นิ้ว หกจุดห้า นิ้ว
อืม
เป็นระบบ แอล อี ดี ไฟกี่สีนะ ห้าสี
ไฟหกครับหกสีอ่าไฟหกสี
หกสี หมื่นสามพัน ค่ะ
หมื่นสามแต่ว่าแต่ว่าหกสีนี่ไม่ใช่
ราคาเริ่มต้น
ไม่ใช่แค่สีสีสีเดียวมันยังปรับความเข้มได้อีกใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอกันที่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับเรามาดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ค่ะ ราคาเริ่มต้นหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งกี่ตัว
เอ่อหนึ่งกล่องมีสองสองดอกค่ะ
อือฮึอีกตัวหนึ่ง power amp
ค่ะ ก็จะมีสี่ channel หก channel แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเพิ่ม sub เพิ่มลำโพงกี่ดอก
ได้มันต้องมีซับเอาหกไว้ก่อน
ก็เอาหกไว้ก่อนก็จะเริ่มที่หนึ่งหมื่นเจ็ดค่ะ
อืมหนึ่งหมื่นเออ power ไม่แพงนะ
ค่ะหก channel
ทำไมลำโพงแพงกว่า power
ก็ลำโพงมันเล่นที่ตัวไฟ แอล อี ดีด้วยลูกเล่น
อ๋อถ้าเป็นรุ่นไม่มีไฟอ่ะ
ถ้าไม่มีไฟก็ประมาณห้าหกพันก็มีค่ะ เป็นลูก
ก็ก็เอาอย่างนี้ก็คือรูปแบบอย่างเงี้ยรูปร่างอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีไฟ
signature ค่ะ ก็จะมีเริ่มต้นที่ห้าพัน
เออห้าพันก็ถูกนะ จริงๆแล้วเบ็ดเสร็จถ้ารวม power รวมอะไรก็อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นอยู่
ใช่ค่ะ ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่น
ชุดหนึ่ง อ่าสี่หมื่นกว่านะครับห้าหมื่นอยู่เลย
จะเป็นเครื่องเล่น ค่ะ
นะครับรวม power รวม
ก็จะได้ลำโพงสี่ดอก
อืม
แอมหนึ่ง sub หนึ่งแล้วก็เครื่องเล่นหนึ่ง
อ่า อันนี้ผมถามอีกนิดเครื่องเล่นนี่มีรุ่นต่ำกว่านี้ไหมเอาถูกกว่านี้หน่อยสองหมื่นกว่ารู้สึกแพงไปหน่อย
ก็จะมีเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทก็มีค่ะเป็นอาร์เอเจ็ดศูนย์
หมื่นกว่าบาทมี
เอ็น ใช่ก็จะเป็นระบบ
อืมเป็นเป็น touch screen ไหมยังไม่เป็น
ไม่ไม่เป็น touch screen ค่ะ
อ่าก็ยังเป็นกดปุ่มอยู่
ใช่ แต่ก็จะมี ยู เอส บี
อ่า
มีเอ่อบลูทูธได้เล่นได้เหมือนกันค่ะ
บลูทูธ อืมเล่นได้เหมือนกันนะครับไม่ต้อง touch screen
ค่ะ ไม่ต้อง touch screen เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้ามีหน้าจอที่เป็นของ จี พี เอส อยู่แล้วอะเราเอาไปต่อลิงก์กับ
อืม
จี พี เอส ก็ได้ เพิ่มสายเอ็น
อ๋อ
ทู เค เข้าไปเพราะตัวนี้จะมี
อย่างนี้ ผมอธิบายอย่างนี้อีตัวเนี้ย สมมุติใครมีหน้าจออ่ะผมยกตัวอย่างว่า Simrad แล้วกันนะ Simrad ก็จะมีหน้าจอซึ่งมาลิงก์กับไอตัว
ใช่ค่ะ
ไอ Fusion นี่เพราะนั้นหน้าจอ
ใช่ค่ะ
Fusion ก็จะขึ้นไปอยู่ที่นู่น
ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นหน้าจอ touch screen ใหญ่ได้
ใช่ใช่
นะก็ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเยอะ
ใช่ไม่ต้องไปเสียเพิ่มเยอะก็สำสสำหรับเอ่อลูกค้าที่จะจะติดเอ่อตัว
อืม
player ตัวเนี้ยสำหรับไว้ในห้องก็ได้
อืม
แล้วเราก็มาเล่นที่หน้าจอที่ Simrad ก็ได้เป็นตัวเดียว
อืม ใช่ อ่า
เราไม่ต้องใช้พื้นที่คอนโซลเยอะอย่างเงี้ย
นะครับ อือฮึเบ็ดเสร็จราคาก็ไม่ได้แพงไปกว่า
ใช่ค่ะ
รถเท่าไหร่หรอกนะครับถ้าเราเลือกของดีๆมาใส่ของรถถ้าของรถเลือกของดีๆใส่ก็ราคาอยู่แถวๆนี้แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะลำโพงตัวนี้ที่ค่อนข้างจะสูงเพราะว่าเขาจะมีตัว
นะครับ
แอมในตัวคือมีตัวเขาเรียกตัวซับเสียงอ่า
อืมอืม
คือเขาจะเพิ่ม power ในการขับเสียงขึ้นมาในตัวด้วย
อืม อ่าฮะ
แต่ว่าเครื่องเล่นปกติมันก็ดังอ่ามันก็ดังแล้วก็คุณภาพอะไรก็เหมือนกันนะคะ
อืม อือฮึนะราคาคร่าวๆรู้แล้วนะครับ
อันนี้ประมาณสายตรึดอะค่ะตอบโจทย์ตอบโจทย์สายตรึด
ใส่ตืด อืม เดี๋ยวเราต้องโทรเรียกคุณต้นมาไหมเอามาดูว่าตืดจริงหรือเปล่า
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราดูช่างติดต่อเอ้ยเดี๋ยวเราดูช่างต่อกัน
ต่อค่ะ
เอ้ยไม่ใช่เราดูช่างติดตั้งกันต่อนะครับ วันนี้เสร็จแน่ใช่ไหม
เสร็จค่ะ เสร็จชัวร์ค่ะ วันนี้ได้ตื้อค่ะ
ถ้าไม่เสร็จนี่โดนหลายน้ำแล้วนะไอ้นั่นน่ะ
วันนี้ปิดร้านเลี้ยงเลยค่ะร้านนี้ปิดรอแล้วค่ะ
เออ คือเงินจะหมดแล้วเนี่ยถ้าอยู่โอเชียนนานเนี่ย
ว่าเช่นไหนนะพี่
โอเชียนฮะมารีน่า
อ๋ออ๋อ
เสร็จยังครับ
ยังครับ
ยังเลยเหรอครับ
ใช่ครับเรื่อยๆครับ
เฮ้ยเลื่อยไม่ได้นี่มันห้าโมงเย็นแล้วนะครับ
อุ้ยห้าแล้วเหรอครับไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมครับ นี่คือลำโพงยังนี่นี่อันนี้หมุนมา
นี่ฮะ
สามชั่วโมงแล้ว
สามชั่วโมงแล้วฮะ
อ่าตั้งแต่เที่ยง ห้าโมงเย็นแล้วยังหมุนไม่เสร็จเลยไอ้ลำโพงข้างเดียวเนี่ย คือตอนนี้มันที่มันยากนะครับที่มันยากเลยก็คือลำโพงหนึ่งคู่
ครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ลำโพงหนึ่งข้าง
ลำโพงหนึ่งข้างฮะใช่
หนึ่งข้างใช้ไฟทั้งหมดกี่เส้นครับอ่ะดู
นี่ครับโอ้
นี่คือลำโพงดอกเดียวนะครับ
ลำโพงดอกเดียวหกสี่ครับ
หกสี
ครับผมมีสี
ก็คือมีจะมีไฟแยกเป็นสีสีไป
ครับผมเป็นสีสีบวกไฟไฟเลี้ยงอ่าเลี้ยงไฟใช่ครับแล้วก็ต้องมาจับอีกทีนะฮะ
แล้วก็ต้องมาจับรวมกันอีก อืม อืมมันเลยมันเลยยากหน่อย
นี่ มันเลยยากครับใช่แล้วมันหกดอกด้วยฮะ
อ่า อ๋อแล้วนี่คือต้องมีสติกเกอร์กันกันลืมด้วย
ใช่ฮะกันลืมด้วยครับเราจะได้ทำง่ายๆเร็วๆด้วยฮะแต่จะเสียเวลานิดนึง
อืม อ่านี่ขนาดนี่ นี่นี่เร็วแล้วใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> ใช่แล้วฮะ <laughs> เร็วกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
อ๋อผมรู้ละที่เขาทำช้าเพราะอย่างนี้ คือเขารอให้มืดจะได้เห็นแสง
<laughs> ใช่แล้วฮะใช่แล้ว
ใช่ป่ะ ถ้าอยู่กลางวันเราไม่เห็นแสง
ครับผมแน่นอนฮะ
อืม อืมมันมีเหตุผล
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอมืดนะครับเนี่ยเกือบแล้วเกือบมืดแล้ว
ลองลองดู ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้มืดแล้วจะได้เห็นสีแล้วฮะ
ใกล้มืดแล้วนะโอเค เนี่ยให้ดูตัวต้นคิดนะครับบอกว่าจะทำถึงกลางคืนนะครับ จะได้ลองสีไฟใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
แล้วปัญหาตอนนี้คืออะไรครับยุงมา
ยุงฮะยุงยุง ยุงยังเยอะเลยตอนเนี้ย
คิดได้ยังไง ทำถึงกลางคืนนะครับจะลองสีไฟยุงหามตอนนี้นะครับ
ใจสู้ฮะ
อ่า
ใจมันสู้
เดี๋ยวดูกันต่อไปว่าจะทำเสร็จแล้วยุงหามไปแดกก่อนนะครับ ผมจะให้ดูไฟนะไฟจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ในนี้ แต่ว่ามันอยู่ข้างข้างในนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตามมามันจะใช้การสะท้อนนะครับก็คือหลอดไฟมันจะอยู่ที่ที่ตัวนี้แล้วก็ยิงเข้าไปในไอ้ตัวดำเนี่ยแล้วให้มันสะท้อนออกมา มันไม่ใช่ไฟที่อยู่ในตัวดำแล้วเรืองแสงออกมา มันก็เข้าใจคิดเนาะ เดี๋ยวผมให้มาดู เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่น ฟอนต์ เครื่องเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นมาดูนี่มา มาดูเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นตัวนี้อย่างที่เขาบอกนะครับเป็นระบบ touch screen touch screen อันนี้ stop อยู่นะครับ ปิดมับเข้าไป ใช่ไหมครับทุกอย่างคือควบคุมด้วย touch screen หรือว่าเราจะใช้ปุ่มตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เป็นตัวเร่งเสียงนะครับแล้วก็สามารถเลือกโซนได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ เราสามารถปรับโซนปรับทีละโซนได้ นะครับปรับทีละโซน จะเร่งเบาหรือว่าจะปรับทั้งหมดก็ที่ all แล้วก็หมุน ชุดควบคุมก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ทุกอย่างเป็น touch screen นะจ๊ะ นี่เรามาดู นี่เรามาดูไฟให้น้องเขาอธิบายไฟดีกว่า
ผมไม่ค่อยติดเลย
ไฟกระพริบยังมีปัญหากดไม่ติดฐานหมดอยู่นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ พอนิดๆหน่อยๆก็ได้
ได้ได้ครับ
อ่านิดๆหน่อยๆจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมาดูมาดูรีโมทก่อน
ก็ ใช่ ตัวนี้ตัวรีโมท
อ่ะตัวรีโมทสามารถเราก็เลือกสีได้ที่เราต้องการใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับก็คือนิ้วทัชเลย
อืม
ส่วนตัวนี้ก็เป็นโหมดที่แบบกระพริบไปเรื่อยๆ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นเอ่อสี per second นะครับเป็นต่อต่อสี
อืม
เนี่ยถ้าเรากดมันก็จะเร็วขึ้น
อ่าฮะ
ใช่ก็จะกระพริบเร็วขึ้นจากไฟนะครับถ้าผมกดให้มันช้าลงมันก็จะกระพริบช้าลง
อืม อ๋อค่อยๆเนิบเนิบ
ปึ๊บ ใช่ค่อยๆเนิบอันนี้ก็เร็วขึ้น
อือฮึ
ถ้ามาโหมดนี้ก็จะ ค้างสีแล้วก็ผมก็จะเลื่อนเอง
อ่าพอค้างเสร็จเลื่อนเองว่าจะเอาสีไหน
ใช่แต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยตามมือเพราะฐานมันหมดครับ
<laughs> คือข้อเสียคือยี่ห้อนี้มันไม่ยอมแถมถ่านมาให้นะครับ
แล้ว
<laughs> เร็วมาก ซื้อของจีนยังแถมถ่านจีนให้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ต้องขยับฐานนิดนึงแล้วไฟจะมานะครับ
ใช่ครับเนี่ยตามมือเริ่มตามมือ
อืม เออ ค่อยๆปรับได้
ใช่ครับแต่ต้องขยับฐานนิดนึง
อืม แบตจะหมดนะครับ โอเค มีเท่านี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวลองเพลงพี่เดี๋ยวครับ
ต้องลองเพลงผมครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ผมขี้เกียจไปยุ่งกับลุงครับลิขสิทธิ์
เออเพลงกลางเพลงกลาง
ดังมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวชาวบ้านก็จะด่าเอา ยานแม่สำเร็จแล้วยานแม่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ฮะยานแม่กี่ทุ่มแล้ว
จิ๊บจิ๊บค่ะสี่ทุ่มครึ่ง
อ่าสี่ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วบอกจะเสร็จตั้งแต่เย็น
ไม่ได้ค่ะถ้าไม่มืดลองไม่ได้
อ๋อไม่มืดคือเราลองไฟไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อลองไฟเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามองไม่เห็นเดี๋ยวเรามองไม่เห็นค่ะ
อืม โอเค เสียงโอเคนะครับ แล้วก็ลำโพงสวยมาก ราคาก็ตามที่มารีบอกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจติดต่อมานะครับ มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ชุดมีทุกชุดใช่ไหม
ค่ะมีทุกชุดค่ะ
อืม หรือว่างบประมาณไม่ถึงตามที่เมื่อกลางวันเราบอกเราก็บอกมาว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็จะมี
เราจัดให้ได้ใช่
มันมีรุ่นอื่นที่ถูกกว่านี้
ใช่ค่ะมีรุ่นอื่น
นะ โอเค วันนี้
เดี๋ยวเรา modify ให้
เครื่องเสียง
ตามตามความพอใจ
เครื่องเสียงของมารีจบแค่นี้นะครับวันนี้ bye bye ครับ
สวัสดีคะ
เจอกันใหม่สวัสดีครั่บ bye bye คนนี้เลยบอกอีกชั่วโมงหนึ่งเสร็จ
Yeah. ใช่
ภาษาอิตาลีให้ฟังหน่อยดิ
ฮะ
bye bye ยังไงอะ
bye bye อิตาลีเป็นยังไงครับ
Arrivederci
อะอะไรนะ
Beh, อ่า Arrivederci Arrivederci แปลว่าเจอกันใหม่ฮะ
อ๋อ
ครับผม
อะไรเบรชีนะครับ แปลว่าเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ครับผม
ฝาก subscribe นี่ภาษาอิตาลีว่าไงครับ ฝากติดตาม
อ่า prego di seguire il nostro amico e dategli un subscribe.
พอเหอะ <laughs> จำไม่ได้ ไปผม bye bye ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ